เอา ทีมงานกู้ชีพกู้ภัยครับเมื่อนี้เลี้ยง ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอบคุณ ร้านบิ๊กเยียว ชุด ทุกอย่างของเครื่องแบบ ทางอุดรธานีครับผม
จอดบ่พี่ จอด
ขอบคุณร้านบิ๊กเยียว
จอดแม็กกี้
ที่เป็นสนับสนุน
ไอ้ไอ้แถวดีป่ะ
มาให้ซื้อ เนื้อ ครับผมขอบคุณร้านบิ๊กเยียวครับ ผู้สนับสนุน ลาบก้อยซอยแซ่ครับคุณ
ว่าน่ะตามความ หนึ่งแล้วถามว่าตัวหนึ่ง
มีหมูครับนี่ มีเนื้อหมู อันนี้เนื้องัวครับนี่ เอาอยู่พ่อมาบางคนคันเนื้อด้วย
กันสมนั่นนะครับสม
คันเนื้อด้วยทิศบู
สมต้นเนี่ยนี่กูละ
สมต้น
นี่แล้วสมต้น ของแท้ได้เนี่ย
ส่วนทางคนก็ย่าง
ย่าง
ทางนี้ก็มักนี่
สร้างผู้ผมมีน้ำปลาเลย นี่ห้องเหรอ ขึ้นซื้อมา
ย่างครับ สังเกตว่าคนย่างอิ่มบ่อิ่มแล้วมึงท้องนะครับ